กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ มิวเถื่อนนะจ๊ะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีกันนะครับ ว่าหาชุดอาวุธเทพๆเขาหากันตรงไหนนะจ๊ะ โอเค เราไปลุยกันเลยครับ ปีกผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะผมว่า ผมว่าปีกนี้สวยกว่านะครับ เห็นไหมครับ ปีกนี้ผมโคตรชอบเลยมันปีกสวรรค์ สวยมากครับปีกนี้ แต่ผมพลาดละ <laughs> โอเคครับ เราไปกันเลยเดี๋ยว ไม่เป็นการเสียเวลา โอเค เราไปเข้าไปในหินเขียวนะจ๊ะ อ่า มันจะมีสามนักให้เลือกครับนี่ อันนี้นักนูนะครับ ส่วนอันนี้นักดาบ ส่วนอันนี้นักเวทนะครับ ใครที่เล่นสายไหนก็เลือกเลยนะครับ โอเค เสียง โอ้ เสียงน่าจะดังไปหรือเปล่า โอ้ พลาด เอาใหม่นะครับ น่าจะเสียงดังไป อันนี้นักเวทนะครับ ไม่ อันนี้นักนูนะครับ อันนี้นักดาบ อันนี้นักเวท โอเคครับ มีสามนักให้เลือก กล่องหนึ่งก็จะมีชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแหวน มีครบครับทุกอย่างครับ ถ้าหินเขียวท่านไม่มีท่านก็ไปซื้อได้ครับ ไปที่ร้านค้า เลื่อนลงมาสุดเลยครับ ไม่ใช่ เป็นตัวนี้ครับ นี่ใช้ไม่จำกัดครับ ซื้อเป็นล้านก็ได้ เห็นเพชรล็อกนี่ โอ้โห ผมรู้แล้วครับว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าหาเพชรล็อกยังไงนะครับ ดาบนี้ผมก็อัพไปเป็นขั้นสิบสี่แล้วครับ คล้ายๆไอ้ของ ของนักไอ้อะไรวะ ของนักฆ่านะครับ เห็นไหมครับ <laughs> ดาบชั้นหกของนักฆ่า ไม่ใช่คล้ายหรอกใช่เลย <laughs> มันเดียวกันเลย โอ้ยตาย เหลือขั้นหนึ่งขั้น เหลือขั้นหนึ่งครับ ขั้นสิบห้า โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝันดีนะครับคืนนี้ จุ๊บ